อะไรก็ไม่รู้
อ่า ปู ป
ปู่ยู่า
ยออายาไม่เอกย่า
นะ
ปู่ย่าให้
ให้ค่า
ค่าอะไรขอนอ
ค่ะ ให้ค่า
ขนม
ขนม
หนม
อ่า ขนมเสร็จแล้ว ตั้ง
ตั้งใจเรียน
โอ้โห รู้เลยตั้งใจเรียน แล้วก็รู้
รู้
จอแม่นากาศกอ
รู้จัก
แอสระแอบอใบไม้ไม่เอกงองู
บอเองอแบงไม่เอก
แบ่ง
แบ่งปัน
แบ่งปัน นะ
นะ
อ่า แล้วก็รอเรือแม่นากาศกอ
รัก รัก
รัก อ่า แล้วปู่ก็มีลายเซ็นด้วย วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ที่สิบสอง
ยี่สิบสองเดือน
เดือนกรกฎา
มัน
กรกฎาคมใช้กอไก่จุด
คม
แล้วก็คอควายจุดกรกฎาคมปีพศ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนเงิน ปู่จะระบุไปตรงนี้ นี่คือเท่าไหร่
ห้าพันห้าพันบาท
ห้าพันร้อย
อ่าห้าพันบาท
คิดว่าห้าพันร้อย
ว่าห้าพัน
ห้าพันร้อยห้าพันบาท อ้าว
อือหือ
นับให้ย่านับดูซิ
อ่านับ
ค่อยๆ
โอ้
ดีๆลูก
นับ
ยนับยาก
อือหือ
หนึ่งพันสอง
ค่อยๆนับ
กลางมันออกสิลูก
พัน
เอากลางออก
สามพันสี่พันห้าพันขอบคุณค่ะคุณปู่คุณย่าหนูจะตั้งใจเรียนนะคะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ดีมาก
รักนะล
อ้าว
เอาไปโรงูเรียนอะ
ก ครับ
อืม อ่า หอม หอมปู่หอมย่ายัง อืม อ่ามา
หืมอื
อ่า มา ปู่หอม
ม
อืม มา